โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะติดหน้าต่างชุดนี้ใช่ไหมครับ หลายครั้งที่ผมไปตรวจและทดสอบอะครับ ส่วนใหญ่จะเจอเวลาฝนตก แบบนี้เลย แล้วน้ำพอเจอกระจกใช่ไหมครับ มันก็จะซึมเข้ามาด้านใน เทคนิคง่าย ๆเลยนะครับ อาจจะต้องแบบดูเรื่องของการทาสีรองพื้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ค่อยทาสีรองพื้นกัน นั่นหมายถึงว่ามันมีพวกเศษฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย เวลาเรายิงพวก PU เข้าไปครับ การยึดเกาะของเขาก็จะไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพที่สูงสุด มันอาจจะมีการหลุดล่อนได้ ถามว่าเฮ้ยฝนตกอย่างเงี้ยมันติดได้ไหมก็เราต้องติดแหละครับ คือเดี๋ยวตรงที่มันต้องยิง PU ครับอาจจะต้องรอให้มันแห้งหน่อย แต่เราจะยิงโฟมเข้าไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะให้พี่ช่างติด เพราะตอนนี้ฝนมันเริ่มสาดเข้ามาแล้ว จริงๆก็ถ้าทำได้ก็ไม่ต้องติดตอนฝนตกก็ได้นะครับ ตอนที่เรายิง PU ข้างนอกเนี่ยรอให้มันแห้งหน่อยแล้วกัน ไม่งั้นการยิงของเขามันก็ทำให้แบบประสิทธิภาพมันได้ไม่เต็มที่แล้วกันเนาะ ต้องบอกว่าทางทีมก็ค่อนข้างมืออาชีพมากๆเลยนะฮะ ใช้เวลาติดแค่1 นาทีไวมาก ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ จริงๆ ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้ เราควรให้แบบไอ้ตัวนี้มันแห้งก่อนแล้วค่อยติดตั้งนะ แต่เบื้องต้นอ่ะด้านในอ่ะผมเห็นแล้วมันยิงดีนะครับ เต็มที่มันก็เข้าไปอยู่แค่กลางๆ มันไม่ซึมผ่านคอนกรีตได้อยู่ละ เอาละฮะสำหรับใครที่จะต่อเติมนะครับ ผมแนะนำเวลาเราเลือกซื้อพวกชุดหน้าต่างประตูอะไรกันต่างๆเนี่ยถ้าเกิดต้องการจะ save budget นะครับเราพยายามเลือกซื้อเป็นชุดสำเร็จก็ได้นะครับ อย่างของผมอ่ะผมเลือกใช้เป็น Windows Asia เนี่ยคือการจะเลือกเป็นไวนิลหรือว่าจะเลือกเป็นในส่วนของอลูมิเนียมอ่ะอันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบในส่วนของไวนิลนะครับถามว่าทำไมผมชอบใช่ไหมคือเวลาเราเลื่อนเนี่ยน้ำหนักมือมันดีมากนะครับและอีกอย่างที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งก็คือการรับประกันของเขาเนี่ยเขารับประกันตลอดอายุการใช้งานเลยนะเอาละฮะคือตอนที่ผมไปซื้อเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ทุกคนทำอย่างนี้ครับตาม Modern Trade ไม่ว่าจะเป็นไทยวัสดุโกบอนหรือ Home Pro เนี่ย วัดขนาดความกว้างไปเลย อย่างสมมติชุดนี้มันกว้างที่เมตร40นะครับ สูงที่เมตร10เซน เราก็เตรียมช่องขนาดนั้นไว้เลยนะครับ ไปดูข้างในกัน มันมีอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู จริงๆ นอกจากหน้าต่างที่เราเห็นตรงนั้นแล้วเนี่ย ยังมีชุดที่เป็นบานเลื่อนนะครับ ของเดิมเนี่ยคือเราสามารถเลื่อนเปิดปิดได้ ตอนนี้ เด็กๆผมยึดไปหมดแล้วนะฮะ เอาละฮะสำหรับใครที่กำลังจะต่อเติมวางแผน หรือจะสร้างบ้านนี้ก็ทำได้นะ เวลาเราซื้อมาผมแนะนำว่าให้เราซื้อบริการช่างติดตั้งมาด้วย เราจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงเรื่องเฮ้ยติดเสร็จจะเจอเรื่องน้ำรั่วซึมอะไรเงี้ย เพราะว่าผมเคยแล้ว ตอนที่ผมทำบ้านให้คุณพ่อเนี่ยผมซื้อมาแล้วให้ช่างติด พอถึงเวลาจริงนะ ผมไปดูโอ้ติดชิดเรื่องนี้สำคัญมาก ดังนั้นของที่ดีก็ต้องได้ทีมที่ดีในการติดตั้งด้วยสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สั้นๆสวัสดีครับ